บักหนึงซื้อโก้อยู่นี่ บ่ได้ซื้ออย่างอื่นเนี่ยซื้อโก้มันมีเมียนำ คนโก้รอการ์ตูนจบนุกนุกนุกทะโดนมายังถามหาแต่นุก มาสายอย่างเนี่ยบักโก้บักห้านี่ บักปอบบักโก้บักหามเอ้ยบักติดเมียไง ยากจะน้ำเมียนี่แหละ
ม่วนเลย
มาเตะบอลสัวสิมา หานุกใช่ไหมแต่ว่าผมผมไม่ให้ดูหรอก
บ่มีเด้
ไม่มีนุกครับมีแต่บักโก้ครับ คุณจะถามหานุกธนดลครับเขาไม่อยู่ที่นี่หรอกครับ มีแต่บักโก้ครับบักโก้มาสายๆ บักโก้บักขี้อ้อน บักโก้มันเบิ่งการ์ตูนป่ะครับทางหาบักโก้บอกบักโก้มาแล้วครับบักมาสายๆก็มูนี่ มันสิได้จ่ายค่าสนามอยู่มื้อนี้ บักโก้บัก ติดเมียว่าบักห่ามึงเลย ทั่วลงกูบ่ว่าบักที่นี่เอ้า
ตอนยังเด็กก็อยากจะมีพลังวิเศษเหมือนในหนัง ที่เคยนั่งดูตอนนั้น รู้สึกว่ามันโคตรเท่เลย แต่พอโตขึ้นความคิดเหล่านั้นก็กลายเป็นเฉยๆเพราะรู้ว่ามันไม่มีจริง ไม่มีเลยพลังวิเศษในโลกใบนี้จนได้เจอเธอ ไม่คิดว่าฉันจะได้มาเจอจริงๆเหมือนฟ้าประทานลงมา พลังสิ่งไหนก็คงไม่มีค่าเท่าพลังวิเศษนี้
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้ง